โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเจ้า mouse ตัวนี้นะฮะ G เก้าศูนย์สาม แต่ก่อนอื่นเลย ไปดู intro กันก่อน G เก้าศูนย์สาม ตัวนี้นะฮะ เป็น mouse ตัวท็อปท็อปที่มีอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนะฮะ โดยแล้วก็เป็นตัวท็อปท็อปตัวหนึ่งของตัว Logitech เลยนะครับ นอกเหนือจากตัว จี ห้าศูนย์สอง ที่เป็นที่นิยม เดี๋ยวเราไปดู Unbox กันก่อน แล้วเรามาดูกัน แล้วค่อยมาดูเรื่องของสเปคและการใช้งานรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆนะครับดู Unbox กันไปแล้ว ตอนนี้มาต่อกับอุปกรณ์ภายใน ข้างในมีอะไรบ้างครับ มีสาย ยู เอส บี ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร เป็นสายถักนะฮะ คุณภาพดีเลยทีเดียวนะฮะ ข้อเสียคือไอ้ตรงนี้แหละ มันทำให้เราไปใช้กับอุปกรณ์อื่นไม่ได้นะฮะ ต้องเสียบเข้ากับของเขาอย่างเดียวเลยนะครับ เปิดเขาล็อกของเขานะฮะ อ่า อย่างที่สองคือพวกเอกสารต่างๆ รวมถึงสติ๊กเกอร์ตัว G นะฮะ เอกสารผมไม่กางให้ดูแล้วกันนะฮะ ต่อไปเป็นกล่องกล่องนี้ก็จะมีน้ำหนักถ่วง สิบ กรัม แล้วก็ปุ่มเพิ่มทางด้านขวามือของ mouse นะฮะ แล้วก็ตัวแปลง แล้วก็ตัว ยู เอส บี Unify แล้วก็ฝาปิดทางด้านซ้าย มาถึงที่ตัว mouse ตัว mouse ใช้วัสดุ เอ บี เอส นะฮะ เป็นดำด้าน แล้วก็มี Piano Black เสริมนิดหน่อย ตรงนี้ที่เป็น Kevlar เนี่ย เป็นสติกเกอร์นะฮะ ผมติดเองเนื่องจากการใช้งาน ไม่อยากให้ปุ่มมันเป็นรอยเงาๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟบ่งบอกสถานะของ ดี พี ไอ ที่เราใช้อยู่ แล้วก็ไฟข้างหน้าอีกอันหนึ่งนะครับ ปุ่มมีทั้งหมด เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปุ่มนะฮะ สามารถ เจ็ด เจ็ด คือปุ่มณปัจจุบัน สิบเอ็ด ปุ่ม แล้วก็เพิ่มตรงนี้อีกสองปุ่มนะฮะ เจ็ด แปด เก้า ซ้ายขวา แล้วก็เพิ่มปุ่มตรงนี้ได้อีกสองอัน ตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กดูดนะฮะ เห็นแม่เหล็กไหมฮะ เหมือนกันนะ ปุ่มทั้งสองข้างก็จะเป็นแม่เหล็กดูดเหมือนกัน ด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ พูดถึงการเชื่อมต่อเจ้า mouse ตัวนี้มาเชื่อมต่อได้แบบทั้งมีสาย ใช้ซื้อเสียบสายเล่นไปด้วย เพื่อชาร์จแบตได้นะครับ แล้วหรือจะต่อเป็น ยู เอส บี Unify แล้วก็ใช้งานแบบเป็น ยู เอส บี ไร้สายได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับเรียกว่าอะไรนะ เจ้า Power Play ของ Logitech ก็ได้นะครับ การเชื่อมต่อทั้ง สาม รูปแบบ เอ่อ Logitech เคลมว่าเทียบเท่าอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ หรือ Response Time อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง millisec นั่นเอง แล้วก็เจ้า mouse ไร้สายของยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้ออื่นอย่างเดียวหรอก ผมว่าตัว Logitech เองด้วยที่ไม่ใช่ gaming อ่ะ อ่า มันจะเชื่อมต่ออยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์หรือ ศูนย์จุดห้า millisec นะฮะ ในการ response time นะฮะ ศูนย์จุดห้า millisec ซึ่งเจ้าตัวนี้มันเคลมว่ามันทำได้ ศูนย์จุดหนึ่ง millisec ซึ่งเหมาะกับการเล่นเกมอย่างมากสำหรับ ใครที่จริงจังเรื่องการเล่นเกมสำหรับผม ผมแยกไม่ออกนะ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดห้า เพราะเพราะว่า ผมไม่ได้จริงจัง gaming ขนาดนั้นนะฮะ แต่แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เล่นเกมจริงจังอะแยกออกนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องนะฮะ โอ้ ต่อไปนะครับมาถึงเซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวนี้เป็น Hero สิบหก เค Hero สิบหก เค คืออะไร คือ Hero สิบหก เค คือเซนเซอร์ที่สามารถดัน ดี พี ไอ ได้ไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน K เอ้ย หนึ่งหมื่นหกพัน ดี พี ไอ นั่นเองนะฮะ ซึ่งเซนเซอร์ของ Logitech เขาจะมีอยู่ สาม ตัว ตัวแรกคือ พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามหกหก ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกเป็น สามสามหกหก ละกันนะฮะ อีกตัวหนึ่งคือ Hero สิบสอง เค จะมีอยู่บน จี สามศูนย์สี่ ตัวเดียว นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Hero สิบหก เค ซึ่งอาจจะอยู่จะอยู่บน mouse เกรดพรีเมียมหน่อยนึง ก็คือตั้งแต่พวกซีรีส์สี่ขึ้นไปที่ผมเห็นนะ นะฮะ ราคา สองสาม พันขึ้นไปนะครับ ตัว ตัวเซนเซอร์ Hero กับ สามสามหกหก อ่ะ ข้อเสียไม่ใช่ข้อเสีย ผมว่าข้อแตกต่างมันมีอย่างเดียว ก็คือเรื่องของการกินไฟ ตัว สามสามหกหก จะกินไฟมากกว่า Hero Sensor นะครับ เพราะฉะนั้น โดยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะฮะ ส่วนเจ้า Hero สิบสอง เค ต่างกับตัวอื่นยังไง ผมแจ้งก่อน ดี พี ไอ ของ Hero สิบสอง เค จากที่การที่ผมไปหาข้อมูลมาในอินเทอร์เน็ต ดี พี ไอ ของเจ้า Hero สิบสอง เค จะ ไม่แม่นยำเท่าตัวอื่น อย่างเจ้า สามสามหกหก กับ Hero สิบหก เค เนี่ยเซต ดี พี ไอ ที่ หนึ่งพัน เจ้า Hero สิบสอง เค จะต้องเซต ดี พี ไอ ที่ หนึ่งพันห้าสิบ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ถึงจะเทียบเท่า นะฮะ ก็อันนี้เป็นข้อแตกต่างของเซนเซอร์ทั้ง สาม ตัว ไม่มีอะไรมาก ก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ไม่ได้คุณภาพไม่ได้ต่างกันนะฮะ ในท้องตลาดยี่ห้ออื่นก็คุณภาพเซนเซอร์อยู่ในเกรดนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เขาพัฒนาก็เพราะเรื่องของ power อย่างเดียวเพื่อให้คนสามารถใช้งานได้นานขึ้น มาต่อกันที่ตัวนี้ แบตเตอรี่ของเจ้า mouse ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ และก็เยอะที่สุดพูดเลยว่าเยอะที่สุดในกลุ่ม mouse Logitech ที่มีอยู่ใน ตระกูล Logitech G ทั้งหมด นะฮะ แต่ราคาของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้ถูก ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ และเจ้าตัวนี้มันก็มีเซ็นเซอร์สองตัว ลองไปเลือกกันดีๆนะฮะ เพราะถ้าคุณไปซื้อตัวที่เป็น พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามหกหก แบตเตอรี่ของมันจะอยู่ได้ไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมง นะครับ ก็จะน้อยลงมาเกือบครึ่งเลย ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อ ผมจะคือจริงๆผมบอกว่าตัวนี้มันคุ้มค่านะ มันคุ้มค่าเนื่องจากว่าถ้าเทียบกับเจ้า จี ห้าศูนย์สอง ที่คนอื่นชอบใช้อะ เจ้า จี ห้าศูนย์สอง มันใช้แบตเตอรี่อยู่ได้นานแค่ประมาณ ยี่สิบหก ชั่วโมงถึง หกสิบ ชั่วโมงเหมือนกันหรือ สี่สิบ ชั่วโมงนะผมจำไม่ผิด นะครับเจ้าตัวนี้มันอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเลยนะแต่ว่าขนาด mouse มันก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัวอื่นมันก็จะใหญ่กว่าเจ้าตัว อะไรนะตัว จี ห้าศูนย์สอง นะครับเพราะฉะนั้นลองเลือกกันดูคือจริงๆไอ้แบตเตอรี่เยอะไม่เยอะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการ คุณภาพเขาเรียกว่า คุณภาพของ mouse อะว่ามันจะอยู่ได้นานมันจะทนไหมนะฮะเพราะว่าการที่เราต้องชาร์จบ่อยๆอะ แบตเตอรี่มันก็จะเสื่อมเร็วนะครับมันจะมี cycle ของมัน นะฮะแต่ว่าขนาดก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นอย่างหลายๆคนก็อาจจะถนัดกับ จี ห้าศูนย์สอง มากกว่าเจ้าตัวนี้สำหรับผมผมถนัดเจ้าตัวนี้ผมบอกก่อนว่าทำไมเหตุผลที่ผมบอกว่าผมถนัดเจ้าตัวนี้เพราะว่า เมื่อก่อนผมเคยจับ mouse เล็กๆมาแล้วผมมีปัญหาเรื่องการปวดข้อมือนะฮะ ผมก็เลยพยายามค้นหาวิธีต่างๆแล้วผมก็มาเจอว่าการจับ mouse ใหญ่ๆเนี่ยมันมันทำให้เราข้อมือเราใช้งานใช้งานข้อมือน้อยลงคือมันเหมือนมันมีตัวค้ำมากขึ้นอ่ะ มันรองรับเต็มมือมากขึ้นจากการที่เราจับ mouse เล็กเราต้องเกร็งตัวนี้มันไม่เกร็ง นะนั่นเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่ามัน มันมันมันดีนะครับในเรื่องของ ergonomic แล้วมันโอเคนะฮะทางด้านแล้วก็แล้วก็การออกแบบก็จะเหมาะสำหรับทั้งคนที่ถนัดซ้ายและถนัดขวา นี่คือข้อดีของมัน นะครับในส่วนอื่นๆนะผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะฮะจากการใช้งานผมให้คะแนนไปแปดเต็มสิบเลย ตัดนิดนึงเรื่องไฟเพราะว่าปรับแต่งไฟได้น้อยมากนะฮะจริงๆมันควรจะมีวิบวับวิบวับอะไรมากกว่านี้นิดนึงนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งแต่จริงๆมันก็อาจจะแบบเขาต้องการความพรีเมียมเขาก็เลยใส่ไฟมาให้น้อยหน่อย นะครับ อ่ะการเลือกซื้อ mouse นะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดละกันนะครับส่วนเรื่องราคาที่บอกไปก็คือห้าเก้าเก้าศูนย์ ราคาตัวของ mouse ตัวนี้มันจะตลกมากนิดนึงเมื่อเทียบกับเจ้า จี ห้าศูนย์สอง นะฮะสองตัวนี้ ราคามันจะตลกนิดนึง ตอนณเวลาที่ผมซื้อเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนก่อนเจ้าตัวนี้แพงมาก ผมซื้อมา สี่พัน เงินสด สี่พัน ร้านอะไรไม่ขอพูด นะครับ เอ่อตอนนั้น เจ้า จี ห้าศูนย์สอง ทำโปรอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย แต่เจ้าตัวนี้แพงกว่าผมอยากได้ จี ห้าศูนย์สอง เหมือนกันนะตอนนั้นแต่ด้วยความที่จับแล้วไม่ถนัดมือผมก็เลยมาตัวนี้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยครับหน้าร้านเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนที่พารุ่นน้องไปซื้อคีย์บอร์ด เจ้าตัวนี้ถูกกว่า จี ห้าศูนย์สอง ไปแล้ว นะฮะโดนโปรโมชั่นทำโปรโมชั่นถูกกว่า ห้าศูนย์สอง จี ห้าศูนย์สอง แต่บนเว็บ Lazada เมื่อเช้าที่เปิดดูของ Logitech เองไอ้เจ้าตัวนี้ ก็ยังแพงกว่า จี ห้าศูนย์สอง อยู่ดี ซึ่งโปรทั้งหมดจัดโดย Logitech นะฮะผมก็ไม่รู้ว่า พ่อท่าน Logitech จัดโปรยังไง Marketing คิดแผนอะไรอยู่นะฮะ ก็ไปก่อนจะเลือกซื้อก็ลองเช็คราคากันดูนะครับจะได้ไม่ผิดหวังไม่เสียใจกันนะฮะแล้วก็ โอเค ผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะกับเรื่อง mouse ตัวเนี้ย ก็เนี่ยคือรีวิวคร่าวๆว่าผมว่ามันดี ผมว่ามันดีเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมจริงจัง แต่ว่า mouse ของ Logitech จริงๆอ่ะทุกตัวมันที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันอ่ะ ที่เป็น Hero สิบหก เค หรือ พี เอ็ม สามสามหกหก พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามหกหก หรือ สิบสอง เค สิบสอง เค มีอยู่ใน จี สามศูนย์สี่ ตัวเดียว อาจจะตัดตัวนั้นทิ้ง คุณภาพใกล้เคียงกันหมดครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์คุณใช้ตัวเดียวกัน เทคโนโลยีเป็น Lightspeed เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น mouse สายถ้าใช้ พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามหกหก ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะคุณไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องแบต แต่ถ้าเป็น mouse ไร้สายพยายามหลีกเลี่ยงตัว สามสามหกหก แล้วกันนะครับ เพราะผมเพราะผมมองว่าแบตมันน้อยเกินไปนะฮะ มันจะกินแบตมาก ก็ลองเลือกกันดูครับ ทุกตัวในใน Logitech คุณภาพใกล้เคียงกันอยู่ที่ design อย่างเดียวนะครับ ส่วนปุ่มของ mouse Logitech ทุกตัวก็เป็นปุ่มเชิงกลนะครับ ไปเลือกกันดู ถ้าคุณคิดว่า สุดท้ายผมฝากไว้ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วย กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปถัดไปผมจะรีวิวอะไรอีก หรือผมจะพาไปไหน สวัสดีครับ